ครับวันนี้ก็กราบนมัสการพระอาจารย์ไพศิษฐ์ธรรมโชตินะครับท่านเจ้าวาดวัดหนองก๋าย แล้วก็คณะพระภิกษุสงฆ์คณะญาติธรรมพร้อมทั้ง ศิษยานุศิษย์นะครับวัดหนองก๋ายณสถานที่วัดหนองก๋ายนะครับซึ่งวันนี้ในนามของสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์มูลที่พระสีวลีศิลปินดาราสายบุญแล้วก็
ครับ
สื่อมวลชนพี่ๆนะครับสำนักข่าวต่างๆที่มาร่วมแถลงข่าวนะครับในกิจกรรมวันมหากฐินบุญบารมีพระสีวลีเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าองค์ทั่วไทยนะครับซึ่งตั้งแต่เมื่อวานนี้พี่เอพศินนำโดยพี่ใหญ่เรานะฮะแล้วก็น้องน้องรองน้องเล็กน้องเล็กยังไม่มาหรือน้องเล็กพี่ฟิว
พี่ฟิวพี่ฟิวเล็ก
นะฮะ จตุรเทพดาวประจำเมืองก็มานะครับซึ่งตั้งแต่เมื่อวานเราก็มีกิจกรรมในการสมโภชแล้วก็ร่วมกันถวายเป็นประธานแท่นนะครับ
ครับ
ห่มผ้าพุทธคยาจำลองใครที่มาแล้วยังไม่ได้ไปเขียนชื่อบนพุทธคยาอย่าเสียโอกาสนะครับเพราะว่าเป็นผืนแรกนะครับขออะไรก็สำเร็จแล้วก็เมื่อเช้านี้
ยังยังสามารถทำได้ในนี้ครับ
ใช่ครับครับแล้วก็เมื่อเช้านี้เราก็มีพิธีแห่
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เราจะมีกิจกรรมอีกมากมายวันนี้ในฐานะที่พี่เอได้ห่มผ้าภูษาสบายทิพย์
แล้วปีที่แล้วล่ะครับ
ปีที่แล้วก็แห่แห่นะครับแต่ปีนี้ห่ม
เหมือนเหมือนเวลามันผ่านมาไปเร็วมากเลยนะครับแป๊บเดียวเองเปลี่ยนผ้าอีกแล้ว
ผ้าคลุม ใช่แต่แต่อยากจะเน้นเลยเน้นผ้าภูษาสบายทิพย์มากเลยเพราะว่าผ้าภูษาสบายทิพย์เนี่ย
ครับ อืม วิจิตรมาก
พี่เอปีที่ไหนละ
โอ้โหน่าน่าจะสี่ประมาณสี่ปีได้
ห้าปี
ห้าแล้วเหรอ
ห้าปีแล้วครับพี่เอห้าปีแล้วครับผมมาหกปีเพราะว่าประเพณีต่อเนื่อง
โอ้โห ผ่านไปสักพักก็จะสิบหกปี
ใช่ผมยังจำภาพแรกพี่เอผ่ายขายตรงพระกันพระพุทธเจ้าแล้วส่องเลยสวยมากเออ
อ่าฮะใช่ใช่ ปีนี้ไม่ได้ถ่ายพี่ก๊อฟขึ้นไปถ่ายใหม่
ถ่ายแล้วเรียบร้อย
ขึ้นถ่ายแล้ว
<laughs> นะถ่ายแล้วแล้วพี่เอได้ได้แห่แล้วรู้สึกยังไงครับว่า
มีคนทำแทนแล้ว โอ้ผ้าผ้านี่หนักมาก
พระพุทธรูป ครับ
หนักแล้วก็ด้วยด้วยความวิจิตรเนี่ยมีความละเอียดเป็นเป็นตาตารางตารางเซนติเมตรเลยนะ
อืม ครับ
ครับก็สมบารมีครับแล้วปีนี้เป็นสีออก ออกไปสีแดงๆเหมือนเหมือนเอ่อ
เตโชเหมือนเตโช
เหมือนจีวรจีวรสายสายลามะนะ
อ่าสีออกคล้ายๆอะไรเลือด
ฮะ
สีหมาก
สีหมาก
สีสีหมากสีกลักอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ซึ่งซึ่งทำไมเป็นสีนี้ล่ะครับต้องต้องถามคนทำ
ก็ อ่า ก็ก็แนะนำนะครับคุณนโมนะครับผู้ที่สร้างงานวิจิตรศิลป์เป็นปีที่สองปีแรกยังอาจจะ ยังไม่ค่อยถนัดแต่ปีที่สองนี่แบบโหมีอะไรบ้างประดับ
ใช่
สวยมาก
อะไรบ้างสวยจริงๆครับ
เอ่อปีนี้ใช่ไหมครับ ก็ปีนี้รังสรรค์ไปเป็นสีเอ่อสีหมากครับแล้วก็สีส้มครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็
อืม
เรียงร้อยนะครับเพราะว่าตรงตัวขอบอะครับที่เราได้เห็นเป็นสีต่างๆอะครับอันนั้นเราจำลองมาเป็นนพเคราะห์ครับผมก็คือเกี่ยวกับเรื่องดวงประจำของทุกๆคนครับที่มาร่วมกันในวันนี้การที่เราห่มสบายครับเป็นการปกป้องปกปักรักษาเราเพราะฉะนั้นคนที่มาร่วมงานในวันนี้ในการร่วมห่มสบายก็ถือว่าเอาดวงของเราอะครับมาฝากเอาไว้ให้กับหลวงพ่อให้ได้ดูแลกัน
อืม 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 ครับ
นะครับผมรวมถึงอยู่เส้นในหรือว่าตาเขาเรียกว่าตาประจำยามที่เป็นเพชรนะครับหรือปีนี้เราจะเป็นสีเพชรก็คือสีพระจันทร์ครับนั่นหมายความว่าปีนี้อยากให้ทางกลางวันและกลางคืนของเราอ่ะเจอแต่ความอุดมสมบูรณ์ครับแล้วก็แผ่รัศมีนะครับผมก็คือเขาเรียกว่าบารมีมากนะครับผม
ครับ ครับ อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับ อ่ะหมายด้านนั้นมั่งนะฮะท่านแรกก่อนเลยครับท่านอ่าโฟมอน บุรินทร์ใจสิงห์อืม
อันนี้มามาสีเหลืองเลย
ไม่ เข้าธีมอับอะไรนะปัทวีอ่า
รับบทเป็น ปัทวี
ปัทวี
เหลืองเหลืองเราลำเทียน
สีเหลืองนะคะ
สีเดียวกับเทียนเลยครับ
แห่งความสดใสแล้วก็ความโชติช่วงชัชวาลแสงสว่าง
อืม
ครับ
เมื่อวาน
ก็วันนี้ดีใจนะได้มาอีกปีหนึ่ง ห้าปีแล้วเหมือนกันนะคะที่ได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมบุญที่นี่ก็ต้องบอกว่าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะมาทีไรก็อบอุ่นทุกครั้งแล้วก็มาทีไรก็มีความสุขทุกครั้งเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ได้สนุกม่วนชื่นร่วมกันเนอะ
อ่า ตอนเสร็จพิธีแล้วตอนท้ายนะครับมีกิจกรรมลำซิ่งหมอลำ พี่หน่อยเลยครับในฐานะทั้งศิลปินดาราเสียงหวานเสียงไพเราะและก็ประธานต้นบุญด้วย
ค่ะก็ก่อนอื่นสวัสดีนะคะทุกท่านเลยนะคะเขาเรียกว่าปีนี้ก็เป็นปีที่สองนะคะที่หน่อยได้มีโอกาสมาร่วมบุญในครั้งนี้ก็เหมือนที่โฟมอนบอกว่าอบอุ่นทุกครั้งนะคะที่มานะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยแล้วก็ท่านเจ้าภาพด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้อ่าเราก็ร้องเพลงแล้วก็มีความสนุกสนานมาฝากทุกท่านด้วยนะคะก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆด้วยแล้วกันนะคะ
ครับทนายช้างครับในฐานะประธานหกหกหก
กลับสวัสดี ผมว่าที่ร้อยตรีสุทธิโชคศักดิ์ไกรวัน
นี่ อืม
แต่ท่านประธาน มูลนิธิตั้งฉายาทนายช้าง
ทองงอกมาแล้ว
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคอยช่วยเหลือประชาชน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทรมาได้นะครับถ้ารับสายก็แสดงว่ายังไม่หลับ
อืม
ถ้าหลับก็คือว่าไม่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
วันวันนี้ต้องอัญเชิญพระกลับไปที่วัดไหนอะไรยังไงมาจากวัดไหน
เออครับก็มาร่วมกับทางคณะเนี่ย
อืม
สามสี่ ปีแล้ว
อืม
แต่ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพปีนี้
อืม
แล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะครับ สี่สิบเจ็ด
อืม
องค์ใช่ไหมพี่เดช
ใช่โอ้
เพื่อสิบปีก่อน ยี่สิบ ปีก่อนฝันว่าท่านสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนวัดพลับหรือวัดราชสิทธาราม
อืม
มาเข้าฝันว่าให้ซื้อเลขหกหกหก
อืม
ผมก็ซื้อ
หกหกหก
ลอตเตอรี่หกหกหกหมดเลย
อืมอืม
ปรากฏว่างวดนี้ไม่ออกไปออกงวดหน้าหกหกหกงวดที่สาม
โอ้โห
ก็เลยฝังใจมาว่าต้องถวายพระสีวลีองค์ที่หกสิบหกเป็นตำนาน
อืม อืมอืม
เมื่อสามสิบปีก่อนก็ฝังใจ
อืมอืม
นี่ต่อไปอาจจะเป็นมหาเศรษฐีคนใหม่ก็ได้
ทำไหมครับ
เกิดชาติภพไหนก็ตามขอให้อยู่ในพระพุทธศาสนา บำเพ็ญบุญบารมีให้ เป็นที่สุดของมนุษย์คนหนึ่งที่จะทำได้ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ อย่าทิ้งพระศาสนานะครับใส่บาตรทำบุญทุกครั้ง อธิษฐานว่าขอให้เราเป็นลูกพระพุทธเป็นลูกพระธรรมเป็นลูกพระสงฆ์เราก็มีความสุขแล้วครับกราบขอบคุณครับ
สา ธุครับอาจารย์ยุทธนิดนึงไม่ต้องเขินครับอันนี้อาจารย์นะครับอาจารย์นะครับเป็นทั้งเจ้าภาพเป็นทั้งผู้นำบุญเพราะว่าจะต้องอัญเชิญพระกลับไปที่จังหวัดสุรินทร์ยังไม่ได้นอนเลยนะครับเขาบอกว่าสามวันนี้ผมนอนไม่ได้ผมต้องมาเพื่อบารมีบุญพระพุทธศาสนาต้องอัญเชิญพระกลับมากถึง
นิ่ง
กี่องค์ครับเชิญแนะนำเลยครับ
กราบสวัสดีนะครับเราธรรมนะครับท่านต้นบุญ
ๆ
เจ้าภาพกฐิน
แปดวัน
และเราศิลปินดาราสายบุญนะครับผมเป็นตัวแทนของเจ้าภาพ องค์ที่ นะครับเจ็ดร้อยสามสิบเก้านะครับเชิญสี โอเคยาวนี้จำนวนสิบเอ็ดองค์นะครับ วันนี้นะครับมา กับคณะจำนวนสิบคนนะครับ ก็ตั้งใจมาอัญเชิญองค์ท่านนะครับกลับจังหวัดสุรินทร์ นะครับเพื่อ เป็นที่สักการะของจังหวัดสุรินทร์วัดเคียงนะครับตามที่วัดได้ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ
เวอร์ชันภาษาอังกฤษมั้งครับ
เมื่อเช้าไปทำอะไรครับแห่
อ่า เช้าไปทำอะไรบ้างครับอันนี้เลโก้เจ้าพระยานะครับ
แห่ผ้าศักดิ์สิทธิ์ ภาษาไทยครับภาษาไทยฮะ
ภาษาไทยภาษาไทย
วันนี้ได้ทำอะไรไปครับ
วันนี้ทำอะไรบ้างครับ
โอ้เอาเอา
ผมอธิษฐานเรียบร้อยครับบอกเต็มที่เลยครับผมอธิษฐานห้องแอร์เย็นๆไปเรียบร้อยแล้วครับขออนุญาตแนะนำนิดนึงแม่ประนอมเนี่ยท่านก็เป็นสะพานบุญนะครับเวลาที่พระคุณเจ้าท่านเมตตาว่าจะคัดเลือกวัดไหนเพื่ออัญเชิญไปเพื่อเผยแพร่พุทธศาสนาแล้วก็ทุกวัดเนี่ยไปเนี่ยผมเคยไปตามรอย
อธิษฐานหรือยังอ่ะอ่ะให้พรให้พรเดี๋ยวให้พร หอม
ว่าว่าเอ๊ะเอาพระสีวลีไปทำอะไร
หอม
บางวัดนะผมเห็นนะญาติโยมนะเอาตังมาใส่ยอดยี่สิบบาทสิบบาทพระคุณเจ้าบอกโยมป๊อปผมไปเยี่ยมเนาะไปแบบไม่รู้ตัวเนี่ยอาตมาไม่ต้องไปขอเงินค่าน้ำค่าไฟบางวัดเป็นวัดป่า เนี่ยเงินอยู่ในย่ามทั้งหมดเลยโอ้โหผมชื่นใจเลยบอก
นี่อะไร อะไรอันนี้
ต่อให้ไม่ได้นอนต่อให้ไม่หยุดพูดเต็มที่เลย
ถ้าเขาโปรย
นะวันนี้แม่ได้เป็นตัวแทนสองร้อยกว่าวัดเนาะ
ได้นำพระสีวลีไปไว้ตามวัดในที่กันดารในป่าในเขานะคะในดอยที่เป็นชาวกะเหรี่ยงนี่จะเยอะมากเลยค่ะ
อืม
อืม
ที่ไปยากๆเนี่ยค่ะทุกวัดก็จะบอกว่าทุกวันนี้ก็ได้ กินอยู่กับพระสีวลีนะคะ
โอ้
เงินในที่เขาหยอดในพระสีวลีมาใช้มาจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟค่ะ
โอ้สาธุด้วยนะครับโอ้
ค่ะ
อืม
ก็มีเท่านี้แหละค่ะ
สาธุครับท้ายนี้ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับเพราะว่ากิจกรรมเรายังมีอยู่เดี๋ยวถวายพระทหารเพลแล้วเราก็ไปร่วมสนุกชาชาชากับโฟมมอนบุรินทร์กับพี่หน่อยสุทธิสานะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกแม่นอมนะครับซึ่งท่านเนี่ยนำพาญาติโยมแล้วก็วัดต่างๆเพื่อไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ไปบูชาที่สำคัญที่ท่านหยอดพระสีวลีท่านรู้ไหมว่าผมเคยคิดนะสมัยก่อนเนี่ย ไม่มีมือถือบางท่านไม่มีเลยต้องใช้หยอดเหรียญบาทสองบาทท่านรู้ไหมครับเศรษฐีเมืองเนี่ยที่เขาเป็นทำงานด้านนั้นน่ะเป็นเจ้าของเนี่ยรวยเป็นพันล้าน แต่ผมคิดกลับกันผมบอกว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองพระองค์ใหญ่ๆผมก็เคยถวายมาแล้วนะแต่ไม่เคยถวายพระสีวลีแบบหยอดได้ ท่านรู้ไหมครับมันไปเติมบุญให้ค่าน้ำค่าไฟวัดเพราะว่าวัดเนี่ยพระเนี่ยเขาจะไม่ไปขอโยมหรอกโยมมาจ่ายค่าไฟให้อาตมาหน่อยไม่มี เดี๋ยวนี้ทุกวัดที่มีพระสีวลี วันละหนึ่งบาทสิบวันก็สามสิบบาทวันละสิบคนก็เป็นสามร้อยบาทวันละร้อยคนก็ สามพัน บาทฉะนั้นครับพระสีวลีนั้นณวันนี้กินบดเสี่ยงนะครับวันนี้ท่านที่อยู่ในพิธีก็ดีท่านที่ไม่อยู่ก็ดีได้รู้ก็ดีล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีบุญมากนะครับก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับเราจะมีกิจกรรมแห่กฐินนะครับในบ่ายโมงตรงได้ร่วมบุญแห่พระแล้วยังมีการร่วมบุญก้อนทองเราจะมีหล่อพระ หลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลด้วยนะครับร่วมบุญก้อนทองได้นะครับแล้วก็ยังมาอัญเชิญพระสีวลีกลับวัดต่างๆให้เป็นมงคลอีกนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับศิษยานุศิษย์แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่ไปนำเสนอข่าวก็ขอให้วันนี้รับมหาบุญมหากุศลรวมถึงคณะน้องๆนางรำนะครับตัวแทนครูรักนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกทุกท่านได้รับบุญได้รับกุศลทั่วหน้ากันสาธุ
มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ องค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไรกับพันธกิจของมวลมนุษยชาติ